เข้าสู่กิจกรรมการประกวดนางงามของเรานะครับ ขอเชิญน้องดาครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะและผู้เข้าประกวดนะคะธิดาลำไยกระท้อน หมายเลข1จากตัวแทนโซนที่1หมู่ที่12นางสาวธนัญชพรชัยวุฒิ
ไม่ต้องรีบครับ เราจะเริ่มกิจกรรมกันตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะหมายเลข1นะคะตัวแทนโซนที่1หมู่ที่12นางสาวธนัญชพรชัยวุฒิ อายุ21ปี ส่วนสูง163เซนติเมตร น้ำหนัก40กิโลกรัม สัดส่วน34 25 33ขณะนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะการจัดการบริหารธุรกิจ เอกบริหารธุรกิจ
นางสาวธนชพรชัยวุฒิ จ้องแพอายุ21ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 มหาลัยราชภัฏเชียงราย คณะวิทยาการจัดการเจ้า บ้านลงเบอร์โซน1ปหลวงบัญชากาวีส่งเข้าประกวดเจ้า
ท่านพ่อหลวงประชากาวีส่งเข้าประกวดนะครับนะ ทำไมสาวล็อบเบอร์สวยอย่างนี้
นะ
<laughs> เรามี31หมู่บ้านนะครับนะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้กรรมการได้ดูนะครับนะดูบุคลิกภาพ ของนางงามนะครับดูส่วนทรงองค์เอวนะครับนะ
ค่ะขอความร่วมมือนะคะผู้ที่มาร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดนะคะท่านอย่าบดบังคณะกรรมการนะคะ ค่ะท่านต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดธิดาลำไยกระท้อนนะคะ หมายเลข2นะคะจากตัวแทนโซนที่1หมู่ที่12นางสาวสาธิยากาวี อายุ 23 ปี ส่วนสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม สัดส่วน 34 26 40 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา คณะพยาบาลศาสตร์บัณฑิต
อ่างเก็บน้ำห้วยสักถิ่นคนรัก ขอโทษค่ะ ถิ่นคนรักเกษตรอินทรีย์ กระท้อนลำไยรสดี มากมีวัฒนธรรมล้านนา กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลห้วยสัก ผู้บริหาร สมาชิกอันทรงเกียรติ และที่ขาดบ่ได้คือคณะกรรมการทุกท่านเจ้า สวัสดีเจ้า น้องจื่อนางสาวสาธยากาวี อายุ 23 ปีเจ้า ปัจจุบันเป็นพยาบาลทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้าเจ้า หมู่บ้านของเบอร์ส่งเข้าประกวดโซนหนึ่งมีทั้งหมด 6 หมู่บ้านเจ้า ปอหลวงบัญชากาวีส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ประทับใจนะครับนะพ่อหลวงบัญชาได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับนะ เพราะเป็นผู้ที่ให้การดูแลนะครับนะ
ค่ะตอนนี้นะคะขอพนักงานขับรถนะคะโซนที่1โซน2โซน3โซน4โซน5โซน6นะคะช่วยย้ายรถนะคะของแต่ละโซนนะคะออกจากบริเวณนะคะด้านหน้าเวทีนะคะได้เลยนะคะ ค่ะและผู้เข้าประกวดนะคะธิดาลำไยกระท้อนนะคะ ท่านต่อไปนะคะ หมายเลข3นะคะจากตัวแทนโซนที่2หมู่ที่8นางสาวกฤติยารุ่งกิจเฉลิมอายุ 25 ปีส่วนสูง 157 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม สัดส่วน 32 26 35 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนห้วยสักวิทยาคม
สวัสดีเจ้า น้องจื่อนางสาวกิติยา ลูกิจเฉลิม มาจากบ้านลุงเผียวหมู่ที่8โซนที่2เจ้า ป้อกำนันกิ่งทองศรีที่วงศ์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะคนขับรถนะคะโซน 1 ถึงโซน 6 นะคะตอนนี้ให้ท่านมาเคลื่อนย้ายรถออกจากบริเวณด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ค่ะฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของ ตัวแทนนะคะวงดุริยางค์นะคะจากโรงเรียนห้วยสักวิทยาคมนะคะช่วยรับเงินค่าตอบแทนในจุดรับเงินรางวัลด้วยนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดธิดาลำไยกระท้อนนะคะหมายเลข 4 หมู่ที่ 28 นะคะจากตัวแทนโซนที่ 2 นางสาวธิดารัตน์สุขสามปัน อายุ 21 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก 47 กิโลกรัม สัดส่วน 32 35 24 ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สาขาการท่องเที่ยว
เราจะหานางงามจากกลุ่มโซนต่างๆก็ยากครับนะเพราะว่าเราก็มีกฎเกณฑ์เยอะนะครับนะยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝากประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของ ผู้สูงอายุ 31 หมู่บ้านนะคะ พบกันที่ห้องอาหารด้านทิศเหนือนะคะเวลา 13 นาฬิกานะคะเนื่องจากอาจจะมีงานอบรมผู้สูงอายุปีพุทธศักราช 2565 นะคะในวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ
อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยสัก คนฮักเกษตรอินทรีย์ กระท้อนลำไยรสดี มากมีวัฒนธรรมล้านนา สวัสดีเจ้า คณะกรรมการทุกท่าน ป้อแม่ปี้น้องจาวตำบลห้วยสักทุกคน น้องดีม นางสาวธิดารัตน์ สุขสามปัน เป็นตัวแทนส่งเข้าประกวดหมายเลข 4 อายุ 21 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สาขาวิชาสำนักการท่องเที่ยว เป็นตัว